ที่เริ่มมีน้ำลายไหลออกมาเป็นทางตามมุมปาก ดวงวิญญาณเจตหันมามองยมทูตแล้วส่ายหน้าไปมาอย่างเอือมระอาใจ ความรู้สึกที่มีต่อยมทูตกึ่งแค้นเคืองกึ่งดูถูก อย่ามัวแต่ยืนงงอยู่เลยวะไอ้เจตเราไปหาที่นั่งกันเถอะ ป่านนี้แม่พวกสาวๆก็คงรอข้ากันละ กล่าวจบยมทูตก็ก้าวเดินอาดๆเข้าไปหาที่นั่งด้านมุมสุดท้ายของคาเฟ่ คงเป็นมุมมืดและหลบหูหลบตาผู้คนดีกะมั้ง ดวงวิญญาณเจตเห็นว่าบัดนี้ยมทูตได้ไปนั่งเชิดหน้าทำหน้าหล่ออยู่ที่โต๊ะเรียบร้อยแล้ว ซ้ำยังดีดนิ้วเปาะเรียกหาแม่พวกสาวๆเข้ามากอดประคองไว้กับอกแล้ว ถึงสองคน ดวงวิญญาณเจตจึงตัดสินใจก้าวเข้าไปยังโต๊ะที่ยมทูตนั่งด้วยอาการเศร้าสร้อย อิจฉาข้าสิไอ้เจต เห็นข้ามีสาวๆนั่งขนาบข้างถึงสองคนน่ะ ยมทูตว่าพลางก็ยิ้มจนแลเห็นฟันซี่โตๆที่น่ากลัว แม้แต่สาวๆ ที่ยมทูตกำลังประคองกอดอยู่นั้นยังพากันผวา หากแต่เมื่อนึกถึงเงินก้อนโตจากยมทูตทุกคนจะเสแสร้งแกล้งทำชื่นชมในตัวยมทูต เชิญเถิดท่านยมทูต เอ้ย ท่านยม เชิญตามสบายเลยครับ ดวงวิญญาณเจตว่าขณะที่ทรุดกายลงนั่งกับเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเองจะมาเรียกแม่พวกสาวๆมานั่งคุยบ้างเหรอวะไอ้เจต ยมทูตยังอุตส่าห์ถามอย่างมีน้ำใจ ไม่หรอกครับ เพียงแค่เห็นคุณยมมีความสุขแบบเนี้ยก็ผมก็สบายใจแล้วครับ งั้นอยากกินอะไรก็สั่งเอาตามใจชอบเลยนะ สำหรับข้าแล้วขอมีความสุขกับแม่พวกสาวๆและน้ำเมา เอ้ย ไม่ใช่ เหล้าหรือบรั่นดีหรืออะไรก็ได้ว่ะ ที่ดื่มแล้วเมาอ่ะ ยมทูตพูดไปตามความเป็นจริงที่ตนเองโปรดปราน สุรานารี ก็ผมคิดว่าขอนั่งคนเดียวจะดีกว่าครับ อยากจะให้คุณยมอยู่กับแม่พวกสาวๆให้มีความสุขกันอย่างเต็มที่นะครับ ดวงวิญญาณเจตบอกอย่างเศร้าๆ กระแสเสียงสะอื้นระคนกับเสียงคร่ำครวญจนยมทูตต้องหันมาสบหน้ากับดวงวิญญาณเจต ในตาของยมทูตมีแววเห็นใจและอ่านความรู้สึกของเจตในยามนี้ได้ดี ก็คงอยากอยู่คนเดียวเพื่อจะใช้เวลาทบทวนหาลาวัลย์เมียรัก เมียรักของดวงวิญญาณเจตที่ไม่เคยมีหัวใจให้กับดวงวิญญาณเจตเลยแม้แต่น้อยนิด แล้วที่สุดยมทูตก็พยักหน้ายินยอมให้ดวงวิญญาณเจตหลบไปนั่งเลียแผลใจเพียงลำพัง ตามใจเองวะ แต่อย่าว่าข้าเห็นแก่ตัวนะเว้ย ไม่หรอกครับ เชิญท่านตามสบายเถอะครับ พูดจบดวงวิญญาณเจตก็ลุกหนีจากยมทูตไปหาที่นั่งใหม่อีกโต๊ะหนึ่ง ซึ่งไม่ห่างไกลกันเท่าไหร่นัก แล้วสิ่งที่ดวงวิญญาณเจตสั่งมาก็คือเหล้า เหล้าล้วนๆ ไม่มีกับแกล้มแต่อย่างไร คงไม่ต่างไปจากมนุษย์เมื่อหัวใจตกอยู่ในกองทุกข์ก็ย่อมหันหน้าเข้าหาเหล้า ดวงวิญญาณก็ไม่ต่างไปจากมนุษย์ เมื่อมีความทุกข์มันกองอยู่เต็มในหัวใจ เหล้าเท่านั้นที่จะเป็นยารักษาแผลใจได้ดีทีเดียว หลังจากดวงวิญญาณเจตแยกโต๊ะไปนั่ง อีกโต๊ะหนึ่งแล้ว ยมทูตจึงอยู่กับแม่พวกสาวๆอย่างสุขกายสบายใจ กอดคนนั้นนิดแล้วก็กอดคนนี้หน่อย จูบแก้มคนนี้หน่อย จูบแก้มคนนั้นนิด หูก็ฟังเสียงเพลงอันไพเราะจากนักร้องสาวสวยบนเวที ป๋าขา เสียงหวานๆจากแม่สาวที่ชื่อบัวเอ่ยขึ้น จ๋า เรียกพี่ยมทำไมอะจ๊ะ ยมทูตขานรับเสียงหวานในตาเป็นประกายมันเยิ้ม ป๋าชื่อยมเหรอจ๊ะ แม่สาวชื่อบัวช่างถามก็ ช่างถามตามวิสัยของสาวคาเฟ่ทั่วๆไป ยิ่งพูดเก่งยิ่งพูดมากยิ่งเอาใจเก่ง เงินรางวัลก็จะตามมาเป็นกองๆ โดยเฉพาะกับชายร่างสูงใหญ่หุ่นเสียเช่นกับยมทูตผู้นี้ ชื่อยมทูตจ้ะ อุ๊ย ไม่ใช่ ชื่อยมศักดิ์จ้ะ เกือบเผลอบอกถึงตำแหน่งอันแท้จริงของตนเอง โชคดีที่ยังยั้งปากไว้ทันการ แต่ในคำที่เผลอๆไปของยมทูตนั้นได้สร้างเสียงฮาให้กับเหล่าบรรดาสาวๆที่ยมทูตกำลังนั่งประคองกอดอยู่ได้อย่างมากทีเดียว ชื่อยมทูตก็น่ากลัว ชื่อยมศักดิ์ก็น่าเกลียด พ่อแม่ของป๋าทำไมเขาไม่ไปหาชื่อแถวๆป่าช้าแล้วเอามาตั้งชื่อให้ป๋าละจ๊ะ คนตายเขาคงไม่โกรธหรอก เพราะเขาตายไปแล้ว อะไรอะไรก็เอาไปไม่ได้จริงไหมจ๊ะป๋ายมทูตได้ฟังวาจาอันเผ็ดร้อนจากสาวคาเฟ่ถึงกับในตาแข็งวาว มีแววโกรธขึ้นมาในฉับพลัน แต่เมื่อหันมาสบหน้าอันสะสวยของสาวคาเฟ่ใจคอที่ร้อนรนอยู่เมื่อครู่ก็เบาบางลง แต่ถึงกระนั้นก็ยังอด จะคำรามในลำคอเสียงเบาหวิวเกลี้ยวกล่อมนิดๆไม่ได้ แหมอีนี่ปากดีจริงนะ ดันเสือกมาสั่งสอนข้า ประเดี๋ยวพลากเอาดวงวิญญาณไปลงนรกซะตอนนี้หรอก ป๋าบ่นอะไรอะจ๊ะ แหมพูดดังๆหน่อยสิจ๊ะ บัวจะได้ยินบ้างไง บัวสาวคาเฟ่ยังคงออดอ้อนยมทูตเสียงอ่อนเสียงหวานในตาหวานฉ่ำเป็นประกาย ปะเออปะเปล่าหรอกจ้ะ ป๋ากำลังคิดว่าอยากจะหาชื่อใหม่ๆที่มันเพราะเพราะสักชื่อหนึ่งอะจ้ะ ยมทูตว่าในตาทรงอำนาจ แม้จะมีแววหวาน แต่ก็ยังดูดุและคมกล้า งั้นบัวตั้งชื่อให้ป๋าเองอะจ๊ะ เอาให้มันเท่ๆเลยนะป๋า สาวคาเฟ่ลอยหน้าลอยตายิ้มหวานบอกกับยมทูต ตั้งมาเลยจ้ะ ป๋ารอฟัง แล้วก็อาจจะเอาไปใช้ในนรกอีกด้วย พูดจบยมทูตก็ส่งเสียงหัวเราะดังก้องคาเฟ่ จนนักเที่ยวราตรีทั้งหลายต้องหันมามอง แต่อย่างยมทูตแล้ว ยากที่จะสนใจใดๆ กับเหล่ามนุษย์นักท่องราตรีเหล่านั้น ยิ่งตอนนี้ด้วย ขอเวลามองดูใบหน้าสาวๆสวยๆจะดีกว่า อุ๊ย ป๋าขา อย่าพูดเป็นลางสิคะ คนเขาถือ คนถือแต่ป๋าไม่ถือ เพราะป๋าไม่ใช่คน พูดจบ ยมทูตยิ่งส่งเสียงหัวเราะดังสนั่นหนักยิ่งขึ้น จนแม่สาวสวยบัวต้องรีบยกมือขึ้น ปิดปากอันหนาใหญ่ของยมทูต ป๋าขาเห็นไหมคะ ทุกๆคนเขามองดูป๋าคนเดียวแล้ว ขนาดตลกบนเวทียังหยุดเล่น และหันมามองแต่ป๋ากันแล้วนะ ยมทูตหยุดชะงักเสียงหัวเราะเริ่มไม่พอใจกับสายตาผู้คนมากมายที่หันมามองตนราวกับตนเป็นนักแสดงตลก ไม่ใช่นะข้าคือยมทูตผู้ยิ่งใหญ่คิดได้ดังนั้นจึงเปลี่ยนท่าทีเสียใหม่ให้หลายๆคนมองแล้วต้องเกรงกลัวเพราะข้าคือยมทูต และก็เป็นไปดั่งความคิดของยมทูตด้วยอำนาจและบารมีของความเป็นยมทูตเพียงยมทูตหุบปากสงบนิ่งไม่ยิ้มไม่แย้มไม่ส่งเสียงหัวเราะใดๆหากทุกๆคนต่างก็เกรงกลัวยมทูตกันจนฉี่แทบราดที่ร้ายไปกว่านั้น เพราะยมทูตในยามที่โกรธใครขึ้นมาร่างเดิมของยมทูตก็จะปรากฏขึ้นมาให้หลายๆคนได้แลเห็นร่างแท้จริง เมื่อตั้งสติและดับอารมณ์โกรธขึ้นมาได้ยมทูตจึงเอ่ยเสียงอ่อนเสียงหวานกับสาวคาเฟ่ขึ้นว่าจ๋างั้นหนูหนูก็ช่วยกันตั้งชื่อใหม่ให้ป๋าทีสิจ๊ะแม่บรรดาสาวสาวคาเฟ่ต่างยิ้มระรื่นเห็นเป็นเรื่องสนุกสำหรับพวกหล่อนขึ้นมาทันที รูปร่างอย่างป๋าสูงใหญ่ผิวดำหน้าเหมือนกับปลากระโห้ต้องชื่อว่าโฮศักสิจ๊ะเพราะดีออกและไม่มีใครชื่อเหมือนอีกด้วยแม่สาวคาเฟ่พูดกระลิ้มกระเหลี่ยชอบกลแววตามีแววเจ้าชู้ยังหยาดเยิ้มแต่อีกฝ่ายกลับโกรธจนเผลอจ้องใบหน้าสวยอย่างเจ็บแค้นเสียแรงที่เมตตาปราณีด้วยแล้วยังมาทำปากดีกับยมทูตอีกเห็นใจดีหรือกระไรยมทูตไม่ใช่เพื่อนล้อเล่นของผู้ใดร่างสูงใหญ่แทบเกือบเผลอตัวลุกขึ้นยืนและฉุดกระชากลากข้อมือของหญิงสาวสวยให้กลับไปนรกกับตนซะตอนนี้เสียให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยแล้วเผลอจ้องมองใบหน้างามด้วยแววตาลุกวาววาบกัดริมฝีปากหนาๆของตัวเองจนแน่นยิ้มกวนๆก่อนที่จะเอ่ยกระไรขึ้นมาอีก เอามันไปนรกซะตอนนี้ถ้าจะดีกะมั้งพอไปถึงนรกข้าก็จะเอาน้ำร้อนจากกระทะทองแดงเทใส่ปากมันซะให้เต็มปากไปเลยมันจะได้ไม่พูดจาเฟอะฟะอะไรอีกป๋าพูดอะไรอีกอะจ๊ะแหมชอบพูดคนเดียวอีกละไม่เอาน่างั้นหอมแก้มป๋าให้หายงอนนะ สาวคาเฟ่ใจถึงไม่พูดเพียงปากหากแต่ทำจริงหล่อนกระโจนเข้าโหนกอดคอและหอมแก้มยมทูตแบบไม่ปล่อยให้เวลาต้องล่วงเลยผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ความโกรธของยมทูตทั้งปวงก็ดับสูญสิ้นไปในพริบตาก็เพราะรอยจูบที่มาจากบรรดาสาวๆสวยๆในคาเฟ่ที่ต่างรุมล้อมแย่งกันชิงกอดและจูบยมทูตและที่สุดความสุขของยมทูตก็หวนกลับมาหาอีกครั้ง ตรงข้ามกับอีกฝ่ายที่ยังคงนั่งจิบเหล้าเคล้าเสียงเพลงอยู่กับความเศร้าซึม ดวงวิญญาณเจตผู้อาภัพ เขายังไม่รู้เลยว่าต้องไปตระเวนหาร่างใหม่ที่ไหนที่จะเป็นที่พึงพอใจ ให้กับลาวัลย์เมียรักของเขาถึงแม้ว่าบัดนี้หล่อนนั้นจะกลายมาเป็นของบันทอนไปแล้วแต่หัวใจรักของดวงวิญญาณเจตก็ยังมั่นคงและซื่อสัตย์อยู่แต่กับลาวัลย์เพียงผู้เดียว ยังมีหวังและรอคอยวันที่จะได้รักจากลาวัลย์กลับคืนมา ยมทูตท่าจะเพี้ยนตอนที่ ยี่สิบห้า ความมืดมิดเริ่มโรยตัวของวันที่สองบนโลกมนุษย์ ยมทูตยังคงเดินโซซัดโซเซด้วยอาการมึนเมาที่ยังไม่จางหายไปจากกายซ้ำยังคีบขวดเหล้าไว้กับกายอีกด้วย ขณะที่อีกฝ่ายยังคงเดินทอดอาลัยเหมือนกับว่าดวงวิญญาณเจตที่กำลังจะสิ้นแรงและกำลังใจ ไอ้เจตข้าอยากถอนว่ะ ยมทูตพูดขณะที่ยกขวดเหล้าขึ้นมาเพ่งมองดูและเห็นมีเพียงขวดเปล่าๆ อยากถอนอะไรอีกอ่ะ ท่านยมทูต ดวงวิญญาณเจตถามอย่างหงุดหงิด ยมทูตยิ้มเขินๆก่อนตอบ <laughs> ก็ข้าอยากถอนเหล้าสิวะ เนี่ย เอ็งเห็นไหม เหล้ามันหมดขวดไปแล้วด้วย ข้าต้องเดินหิ้วขวดเหล้าเปล่าๆ เห็นแต่ขวดเหล้าแต่ไม่มีเหล้าสักหยด ข้าขอบอกตรงๆเลยนะ ว่าข้าแสลงในหัวใจ เอ็งอ่ะ ไม่สงสารข้าบ้างเลยเออ ไอ้เจด ยมทูตพยายามวิงวอนเสียงอ่อนเศร้า เสแสร้งทำหน้าหม่น ทว่าใจกลับระรื่น ด้วยแอบมีหวังอยู่กับสุรานารี ในตากระพริบไม่หยุด ขณะที่มองหน้าดวงวิญญาณเจต ดวงวิญญาณเจตหันกลับมาจ้องมองใบหน้ายมทูต ด้วยอาการเบื่อหน่ายและระอาใจ ก่อนจะเอ่ยลอยๆขึ้น ด้วยใบหน้าค่อนข้างหมอง พอเหอะ ท่านยมทูต เพราะท่านยมทูตมัวแต่หลงผิด ทำชั่วอยู่กับเหล้าแบบนี้ไง ชีวิตของกระผมจึงต้องกลับกลายมาเป็นวิญญาณเร่ร่อน หรือผีไม่มีศาลอยู่ยังไงอะ เจอคำด่าอย่างตรงๆแบบนี้ ยมทูตก็มียางอายอยู่เหมือนกัน เลยต้องเดินก้มหน้านิ่ง แต่ก็ยังไม่วาย ประชดประชัน โยนขวดเหล้าเปล่าๆ ที่ปราศจากเหล้า แม้แต่หยดเดียวทิ้งไปไกลๆ เออ ก็เพราะไอ้ขวดเหล้านี่แหละวะ ที่ทำให้ข้าต้องเสียชื่อเสียเสียงยมทูตดีๆไป โยนมันทิ้งไปซะเลย โยนขวดเหล้าเปล่าทิ้งไปแล้ว ยมทูตก็หันมาจ้องมองใบหน้าอันหล่อคมของดวงวิญญาณเจตอย่างเสแสร้งเศร้า แต่อีกฝ่ายกลับเฉยชา ก็ด้วยรู้จักนิสัยอันแท้จริงของยมทูตเป็นอย่างดี สารพัดแห่งความเจ้าเล่ห์เพทุบาย อีกอย่างหัวใจนั้นยังมีห่วงกังวลอยู่กับการหาร่างใหม่ให้กับตัวเขาเอง ตกลงว่าวันนี้ท่านยมทูตว่างพอที่จะมีเวลาพากระผมไปหาร่างใหม่แล้วใช่ไหมครับ ดวงวิญญาณเจตถามอย่างเป็นการเป็นงานด้วยสีหน้าจริงจัง ยมทูตเห็นอีกฝ่ายเริ่มจริงจัง ก็เลยต้องยอมสยบอย่างจำนน เออ ก็ได้เว้ย ตกลงวันนี้เองกับข้าก็ต้องตระเวนหาร่างใหม่ให้เองกันละ ยมทูตพูดด้วยใบหน้าที่บึ้งตึงค่อนข้างเชิดอย่างงอนๆ ขณะที่ดวงตา ขณะที่ดวงวิญญาณเจตยังคงเฉยชาดังเดิม และในที่สุดเมื่อทั้งสองฝ่ายระหว่างยมทูตกับดวงวิญญาณเจตตกลงกันได้แล้ว ยมทูตจึงพาดวงวิญญาณเจตตระเวนไปยังสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล หรือกระทั่งสถานที่มีการฆ่าตาย ในเวลาที่ยังไม่ข้ามวันหรือตามบ้านเรือน ที่มีผู้ดับขันคาอยู่กับบ้านเรือนแต่แล้วดวงวิญญาณเจตเองก็ยังคงเหมือนเดิมยังคงมากท่าต้องการร่างที่ต้องใจเขาเองและลาวันให้มากที่สุด ต้องทั้งหล่อทั้งรวยยมทูตเองก็ชักจะเริ่มมีน้ำโหขึ้นมาอีกแล้วเฮ้ยไอเจดถ้าเองยังคงมากท่าเหมือนเดิมนะบางทีข้าก็อาจจะถีบส่งเองไปเข้าร่างหมาอีกเหมือนเดิมก็ได้นะเว้ยยมทูตขู่พลางก็ยักคิ้วแผลบให้กับดวงวิญญาณเจตแทนที่จะกลัวดวงวิญญาณเจตกลับยักคิ้วแผลบคืนให้กับยมทูตบ้าง กล้าเปล่าท่านยมทูตพูดแล้วกล้าๆหน่อยนะถ้าไม่กลัวว่ากระผมจะไปกราบทูลฟ้องต่อท่านท้าวพญามัจจุราชอ่ะยมทูตตวัดหางตาชำเลืองค้อนขวับให้ดวงวิญญาณเจตอย่างหมั่นไส้คงเห็นท่านท้าวพญามัจจุราชเมตตาสินะเลยหันมาเหยียบพวกเดียวกันซะละเออข้าไม่กล้าหรอกเว้ยไอ้เจตเห็นท่านท้าวเมตตาเข้าหน่อยก็เหยียบข้าซะเลยนะไอ้เจต สิ้นคำน้อยอกน้อยใจจากยมทูตดวงวิญญาณเจตจึงหัวเราะเบาๆทว่าดวงตายังคงมีแววห่วงใยและหวาดกลัวกับเรื่องหาร่างใหม่ให้กับตัวเขาเอง ตกลงจะพากับผมไปหาร่างใหม่ได้ยังท่านยมทูตเออเว้ยข้ากำลังจะพาเองไปเดี๋ยวนี้ละเว้ยจับมือข้าสิไอเจตสิ้นคำของยมทูตดวงวิญญาณเจตจึงรีบจับข้อมือของยมทูตทันที ก็ยังคงกลัวใจของยมทูตอยู่เหมือนเดิมไม่รู้ว่าจะมาไม้ไหนประเดี๋ยวเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาอีกและจะพาดวงวิญญาณเจตไปนั่งเฝ้าตนตามคาเฟ่หรือบาร์คลับที่ยมทูตปรารถนาจะไปนั่งเคลิบเคลิ้มอยู่กับแม่พวกสาวจนใจแทบขาด และชั่วครู่ด้วยอำนาจของยมทูตบัดนี้ทั้งยมทูตและดวงวิญญาณเจตมายืนเด่นตระหง่านอยู่กลางฮวงซุยแห่งหนึ่งดวงวิญญาณเจตปล่อยมือที่กำลังจับอยู่กับมือของยมทูตและเดินสำรวจไปรอบๆบริเวณฮวงซุยใช้สายตากวาดมองไปรอบๆก็พบแต่หลุมศพของพวกชาวจีน ทั้ง รู้แก่ใจแล้วแต่ก็ยังอดใจที่จะถามเสียไม่ได้ที่นี่ที่ไหนอ่ะท่านยมทูตฮวงซุย ยมทูตตอบเสียงเยาะๆแล้วยิ้มอย่างมากไปด้วยเลศในขณะที่มือทั้งสองยังคงกอดอกอยู่แววตาคู่ดุของยมทูตนั้นมีริ้วรอยพึงพอใจปรากฏขึ้นมาแวบหนึ่งฮวงซุยดวงวิญญาณเจตเผลอตัวร้องเสียงหลงขมวดคิ้วน้อยๆสีหน้าแสดงความหงุดหงิดลองจะเป็นเช่นนี้แล้วเขาแน่ใจอย่างที่สุดเลยว่า ยมทูตกำลังคิดที่จะให้เขาเข้าไปในร่างของศพจีนอย่างแน่นอนจำได้ว่าครั้งหนึ่งลาวันเคยพูดกับเขาว่าหล่อนเกลียดชาวจีนเป็นอย่างมากเป็นตายยังไงเขาก็จะขอปฏิญาณไว้หน้าที่ตรงนี้เลยว่าจะไม่ขอเข้าไปอยู่ในร่างของชาวจีนผู้ใดทั้งสิ้นใช่ฮวงซุยบางทีนะศพของคนจีนเองอ่ะ อาจจะพอใจขึ้นมาก็ได้คนจีนบางคนมันก็หล่อนะและที่สำคัญมันก็รวยมากๆอีกด้วยยมทูตบอกแววแห่งน้ำเสียงมีริ้วรอยภูมิใจแฝงอยู่ในส่วนลึกแต่ลาวันเคยบอกกับกระผมไว้ว่าไม่ชอบคนจีนนะครับ อย่างลาวัลย์เมียของเองอ่ะไม่ว่าชาติไหนๆเมียของเองก็ไม่ชอบหรอกมันต้องไอ้บันทอนแต่เพียงผู้เดียวเอาไหมล่ะไอ้เจดเข้าไปอยู่ในร่างของไอ้บันทอนมันซะเลยจะได้หมดเรื่องหมดราวกันไปเสียทีสิ้นคำประชดประชันยมทูตก็ทำหน้าเฉยชาไม่รู้ร้อนรู้หนาวอนาทรร้อนใจใดๆอีกแล้วแต่อีกฝ่ายกลับทำท่ากระอักกระอ่วนคล้ายจะอาเจียนออกมาเสียให้ได้เออไม่อะถ้าจะให้เข้าร่างของไอ้บันทอนก็ผมขอเข้าร่างหมาที่ถูกรถชนตายไปแล้วซะยังดีกว่ายมทูตหัวเราะดวงตาเป็นประกายแพรวๆด้วยเล่ห์เหลี่ยมแกมโกงข้าก็พูดไปอย่างนั้นเองหรอวะไอ้บันทอนน่ะมันอายุยืนมันไม่ตายง่ายๆหรอกยมทูตพูดไปตามที่รู้สึกด้วยจิตแห่งความเป็นทูตมรณะ โถ่เว้ยที่ไอ้บันทอนล่ะกลับอายุยืนที่กับผมล่ะทำไมมันถึงได้อายุสั้นจังขนาดยังไม่ถึงที่ตายยังต้องตายเลย คราวนี้ยมทูตถึงกับหุบปากหยุดชะงักแทบไม่ทันคล้ายๆกับโดนดวงวิญญาณเจดด่ายังไงก็ไม่รู้มันเจ็บมันชาไปทั้งตัวและหัวใจไอ้เจดเองกำลังพูดกระทบข้าอีกแล้วนะพูดเสียงอ่อยๆแววตาของยมทูตมีแววขอรู้แก่โทษต่อดวงวิญญาณเจดเอื้อมมือไปตบที่บ่าของดวงวิญญาณเจดเบาๆด้วยอาการเอื้ออาทรเปล่ากระทบครับแต่กระผมพูดเรื่องจริงดวงวิญญาณเจดพูดดวงตาคมคายฉายแววแห่งความรู้สึกในใจอย่างแจ่มชัดยมทูตก้มหน้านิ่งและพยายามตีสีหน้าเศร้าเพื่อเรียกร้องความเห็นใจความเมตตาจากดวงวิญญาณเจดก่อนที่จะเอ่ยขึ้นด้วยเสียงอ่อยๆแววตาเป็นประกายพลาว แต่มันเป็นเรื่องจริงของเองละวะเพราะข้า เองถึงต้องมากลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนแบบนี้ งั้นเองก็รีบๆดูเหอะวะพอใจร่างไหนเองก็เข้าไปเลยข้าจะอยู่ส่งเองจนกว่าเองจะเข้าร่างใหม่เรียบร้อยไปละแล้วก็ออกพ้นไปจากฮวงซุยเป็นที่เรียบร้อยอีกด้วยข้าเห็นใจว่ะคนกลัวผี หลายๆครั้งเหมือนกันที่ดวงวิญญาณเจดเคยพร่ำบอกกับยมทูตถึงเรื่องเข้าร่างใหม่เรียบร้อยแล้วห้ามไม่ให้ยมทูตต้องหนีจากไปก่อนจนกว่าที่เขาจะเข้าร่างใหม่เรียบร้อยและก้าวเดินหนีพ้นไปจากสถานที่ตรงนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วยมทูตจึงจากไกลไปได้สาเหตุสำคัญก็คือดวงวิญญาณเจด ยังคงกลัวผีหรือดวงวิญญาณเดิมของเจ้าของร่างมาทวงร่างคืนไอ้โรคกลัวผีนั้นมันมีติดตัวเขามาแต่เยาว์วัยแล้วจนตายไปแล้วก็ยังคงติดอยู่กับใจของเขาและก็คงยากเช่นกันที่จะจางหายไปดวงวิญญาณเจดกับยมทูตยังคงเดินวนไปเวียนมาอยู่ในห่วงซุยดวงวิญญาณเจดแม้ว่าจะไม่พึงพอใจที่ต้องเข้าไปอยู่ในร่างของชาวจีนต่อเมื่อหมดหนทางเลือกใดๆแล้วเขาจึงจำใจยอมจำนนเดินตามหลังยมทูตด้วยขาแข้งสั่นๆกลัวๆยมทูตเองแม้จะเกิดอาการเบื่อหน่ายต่อดวงวิญญาณเจดขึ้นมาแต่ด้วยหน้าที่และเพื่อเป็นการไถ่โทษให้กับตัวของยมทูตเองที่เป็นต้นเหตุให้ดวงวิญญาณเจดต้องกลายมาเป็นผีเร่ร่อนจึงจำใจ เป็นผู้นำทางให้ดวงวิญญาณเจดได้พบกับร่างใหม่ที่ถูกอกถูกใจทั้งดวงวิญญาณเจดและลาวัณ